นี่ บ่ให้เว้า ยกหลายแท้เนาะ
หมาหรือบ่วงมึงนะมุกเนาะ ตอดซีนบ่วง
บ่ยิ่งหมานกันน่ะ
หมานตอนซีน
บ่วงมันสูบมันตะวัดได้นะ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาวสาวลาว
คนอื่นเฮ็ดได้ ตีกัน
มื้อนี้กะสิมาเฮ็ดกินเนาะเพราะว่ามี
กล้าตี
FC คนหนึงเพิ่นว่าเฮ็ดกินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าก็เลยว่าสิมา
น้ำบริต้มเดียวนะ
ต้มเป็ดแล้วก็ ต้มจ้ำแจ่วจ้ำแจ่วส้มเนาะเดี๋ยวเราสิมาตำแจ่วเพราะว่าเป็ดเราก็ต้มไว้แล้ว <coughs> เอ้า บางคนก็สิเอิ้นหมักพริกบางคนก็สิเอิ้นหมักเผ็ดเนาะ
ถูกต้องแล้วมันมักอย่าง
ถูกต้องละแม่นหมักเผ็ดเพราะว่ามันเผ็ดมันบ่ได้พริก <laughs> เฮาสิตำแบบเผ็ดๆเลยคนจึงได้กินน้อย ยิบยอมกิน 2 4 5
ยังไม่ก็ปูใช่ไหมเนาะ
5แล้วก็ 6
แล้วไปซื้อแล้ว
ฮะ
โอ้ลืมทวงเราให้ 50,000เมื่อวานเนี่ย
7
วาดหมดซืน
8
แล้วให้นะ
ไปซื้อเล็กตะปูหรือเปล่า เล็กแปด
9
เครื่องโลบอกเพิ่นเล็กแปดเอาไว้ต่ออันแก่มันพุ่นนะ
เออ 10 บ่พอนะ
เล็กได้แล้วเล็กหก
บ่พอ15
50,000 เงียบเลยยังบ่เห็นหน้า
ใส่
ใส่ครบอายุ
เลย
ครบอายุ19 ปีบัดนี้
เออใส่19 เลย
อ้าว
รอดมัน
เอาเท่าใดแล้ว2 4 6 8 10 12อ่ะก็12
เป็นกำลังใจให้เรียกอะไรเงินหลาย
13 14
อุ้ยไม่ก็ได้แล้วเนาะ
15
ตัว
16แน่
โอ้ว่าจะเอาเงินมาให้มาดูมันได้นะไปว่าโอ้ให้มานะแม่เสียแดงได้ ตกมาให้ได้
เรียบร้อยครบอายุเรียบร้อย
สั่งเครื่องก่อน
19 หน่วยเนาะเฮากะใส่เกลือเล็กน้อยเนาะเพื่อป้องกันบ่ให้มันเข้าตา
จากนั้น แล้ว บ่เกี่ยวได้
เกี่ยวอีแม่บอก
เข้าตาคือเก่าแล้วกันบ่เอามือขังไว้ตอนตำ
สิ บ่เราต้องเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอก
คันมักพริกเข้าตานะต้องลูบหน้าแข้งเอาเกลือมาลูบหน้าแข้ง
ลองบ่สิยุกก่อน
เนาะ
ผู้ดึงขึ้นฮอตแล้วบ่ทำไมเนาะ
บอ
เขาเอามือบังไว้เนาะว่ามันสิเข้าตา
ตีตาใส่ครก
เมื่อเอื้อไอ้ดอง
ใช้เล็กตะปูป้าเอาเงินใน50วันยังบ่เห็นเลยเนาะ ป้าอยู่ป้าเลยเล็กตะปูป่ะ
นี่ตอนนี้ก็ได้แล้วแหลกแล้ว
แม่นแหละแจ้งไปแล้ว
ใส่แป้งนัวน้อยหนึ่งหลายเติบใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลายคือเก่าเนาะ
เออแต่ว่ามื้อใด ได้นำใช้นะ
โอ้ ใส่เลยเนาะ
เออคีย์ข้อมูลเขาซื้อๆเนาะโจ๊กเขาบอกว่ากรุณาติดต่อศูนย์บริการโทรว่ะ0209แล้วก็6เขาก็ลองโทร
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เออภายในปีนี้ได้ใช้หรอกเนาะ โอ้เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆจ้ะ
เลย
เบิดเท่านั้นล่ะ โดยเขาหน่อย เจ้า
เรียบร้อยแบบนี้ก็
เจ้าเอื้อย
ใส่มะนาว
ให้กดหนึ่งตลอดนะกดสอง
เที่ยเฮา
กดหนึ่งพึง
ไปแล้วนะ
ก็ตำเอา
พอใจกดศูนย์สองนี่บ่พึงพอใจ
เผ็ดน้อยเดียวเพราะว่า บ่มักกินเผ็ดปานใดก็เลย
เฮ็ดเป็นมึงวะ
เออขอก็ยังแนะนำให้กดหนึ่งกดหนึ่ง
เอาน้อยนึง เพื่อบ่เป็นการเปลืองเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะ
พยันตีเขา ก็ยัน อันนั้นเขาตำหนิใส่เขา
อืม
ถ้ามันบริ มาภายในหามื้อเกินหามื้อเขาก็
มะนาวบ่มีน้ำ
เจ้าก็ลองขอเบอร์มึงได้เจ้าก็บ่พอใจแล้วก็
อุ้ย
กดศูนย์ให้
โอ้มันบ่มีในทุกคน
กดสองบ่พอใจ
มันบ่มีใน
ถ้าพังจัง
นี่
สิเปิดลำโพงฟังโทร
มะนาวบ่มีในอ้าว แม่นบ่จะเอามานี่มะนาวบ่มีในบ่
อ่ะบ่หน้าบ่มีในติบักนาวไล่เม็ด
มะนาวไร้เม็ด <laughs> ไล่อีหลีได้บ่มีจักเม็ดเลยนี่ ต้องคนกินก็ต้องกินขี้มือเฮาเนาะ โอ้
นมนี่จนบูดแล้วป้าจะหน่อยกินไปท้องมันหายไปอีก
ทีนี้ก็ใส่ น้ำปลาตาปลาหมึก ปลาตัวกิน
แล้วก็ปิด
หอม ขาดเหรอวะ <coughs>
ของเอกชนเรามันดูแลดีแมันบอก
อืม
เอาเกี่ยวของรัฐเออมันดูแลเฮา
ซอยผักหอมใส่น้อยหนึ่งเนาะ
เอาก็อยากส่งเสริมอยู่ล่ะแต่ว่าราคามันแพงอยู่เด้200,000ปลาย เดี๋ยวนี้แหละเฮาบ่ทันได้เน้นเรื่องนั้นเฮาเน้นเรื่องว่ามีไส้ก่อน โอเคถ้าว่า Unitel นี่ถ้าเฮายอมจ่ายฮอด200,000ปลายมันก็ต้องแฮงคือเดียวเฮาคิดอะ
บอกเดี๋ยวว่ายูเทลบ่มีเนาะ
อืม
เดี๋ยวว่ายูเทลบ่มีบัดเฮาตกลงเอาอยู่หั่นแล้วบัดจังเล่นมาหาเฮายูเทล โควิดนะ
เอ
โอ้ยบักแล้วเราสิไปบิดปั๊มเติมมัน
แล้วเนาะทุกคน
อืมผู้เดียวเฮามัน
ระหว่างที่รอท่าให้
เฮ็ดไปถือไปก็ตุ้ม
ต้มเป็ดสุกเราก็
เพชรหาเลยนะ
ตุ่มบ่
มากินเลือดแปง มากินเลือดแปงเป็ดท่าเพราะว่าเลือดแปงเป็ดแล้ว
เห็น
คือกินหมากอัน
แล้วเนาะ
ทุกๆมื้อสองสามมื้อนี่มีแต่เนี้ยดิบ
กินมาแขนมา
เมื่อวานนี้ก็เต๊กก้อยปลานั่นกับปลาดิบเลย
ดิบๆเลย
ผักหอม หอมบัว
หอมบัวกับหัวสีเคอ
ตัดออกเป็นเสียงนะ
ดึกใส่คอควายยังบ่แตกเลยค่ะมันกล้ามค่ะ
ใส่เลยเสียงธรรมชาติเด้อจ้ะ เอออ้าว เลือด
ตอนนี้มุกละอายเนาะ บวง
อืมหมาเลยบ่วงมึงนะมุกเนาะ ตอนสิเนาะบ่วง
หมานตอนซีน
บวงนี่หมานกันอ่ะ
บ่วงมึงสูบมันตะวัดได้นะ
แซ่บบ่หมก
เป็นได้บ่ เข้าท่าอยู่เนาะ
สุดยอดอาเซียน
เข้าท่าอยู่เนาะ
เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นี่สีมือล้วนๆ สิซีมมึงก่อนเนาะ อืม ใบอ่อนเลยใบเขียวเลย หลังจากนั้นเราก็สิเอาขึ้นไป ใส่จานกินเลยเพราะว่า เฮาสิใส่จานแบบจี่กินเองมันจังได้อรรถรสหลายกว่าซอยเอาตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะทุกคนนี่ สุกแบบ
กินแบบ ร้อยเลยเนาะกินแบบ
สุกเปื่อยแซ่บเลย
สุดใจนะกินแบบ ลูกกินทำมันก้างค่ากินแบบสุดใจเลยพอลิ้นยาว
เดี๋ยวเราสิมากินเลย
ลิ้นเอามาเลีย
มันฮ้อน จุดสำคัญแน่
กินเป็นบ่
ง่ายสูงอยู่ดอกกินกันแบบปุบปับปุบปับกันเลยนะ
โอ้
เบิ่งเบิ่งเมี่ยงก่อนในโต๊ะนี่ เมี่ยงซอยนะบ่
นะ
เมี่ยงซอยจงไว้แต่เคียงก็ได้วะเอาไปตัดมันมา
เงี้ยช่างซอย
เดี๋ยวก็ปุ๊บมันได้
อืม
จะได้ผู้ใดขึ้นมาได้ไหม มีผู้ใดแน่
เน็ตอะสองสามคนเมียเฮากันนะเขา
โอ้ย โอ้ยเนาะ
บ่เพื่อสิได้กินเนาะ โอ้ ตับอีปะติไปใช่เนาะ บ่ไปตับ ตับมันหยำปลอมเนาะ แล้วยืนเบิ่งมันกินเนาะ ตับละ เด้ โอ้ ตับคนหนูได้
ปลาตัวสมแจ่วขนาดเลย สมมาแจ่วสมอะไร
เมือก่อนเด้อ ลูกค้ามาหา
บ่